วันนี้เข้ามาเช็คงานในโกดังนะคะ ตกใจมากเพราะปกติเนี่ยเราทำคลิปขายอย่างเดียวแล้วเราก็ไปคุยกับหมอไปคุยกับเภสัชวิจัยสูตรนะ แต่วันนี้เพิ่งเห็นว่าเวลาลูกค้าสั่งของเนี่ยลูกค้าสั่งกันเป็นลังใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะเนี่ยคือลูกค้าที่สั่งวิตามินซีของเรานะคะ น่าจะเป็นโปร6แถม3นะถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วมีแต่กล่องใหญ่ ๆ ทั้งนั้นคือต้องบอกเลยว่ากราบนะคะ กราบขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่ไว้วางใจวิตามินซีของเราแม้วันนี้เราจะโดนปัญหาเรื่องของการลอกเลียนแบบอะไรเยอะมากแต่ลูกค้าก็ยังสั่งกันอย่างต่อเนื่องคือพอจะบอกว่าอาหารเสริมเนี่ยถ้าเราพูดกันแบบไม่โกหก มันไม่ใช่อะไรที่จะกินวัน 2 วันแล้วเลิกกินอาหารเสริมมาพี่เอาไปแล้วพี่ต้องกินอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยๆ 2-3 เดือนกินไปเลยเพื่อให้เห็นผลลัพธ์นะคะ แล้วเนี่ยคือผลลัพธ์ของคนที่เขาเข้าใจในการกินอาหารเสริมจริงๆ เพราะเขาซื้อกันเยอะมากค่ะพอจะบอกเลยว่าของพาวอะถ้ามันไม่ดีจริง ถ้ามันไก่กาอาราเล่พาวไม่ขาย อันนี้คือการแพ็คแบบ 0.3% วันหนึ่งพาวส่งเป็นพันๆบ้าน และพาวไม่ได้ส่งกล่องเล็ก ๆ และพาวไม่ได้มีของแถมมันล่อใจพาวไม่ได้ทำโปรอะไรที่หลอกลูกค้าเลยพาวก็ขายของพาวปกติโปร2แถม1 980 บาท แต่ลูกค้าแทบจะไม่ซื้อละดูได้เลยนะ กล่องที่แพ็คไม่มีหรอกค่ะ กล่องนี้คือกล่อง C เนาะถ้าลูกค้าสั่ง 3 กระปุกจะเป็นกล่อง C อันนี้คือลูกค้าสั่ง 9 กระปุกนะคะ 9 กระปุก 10 กระปุก 20 กระปุก ใครๆก็กิน ใครๆก็ตุน ใครๆก็ซื้อ ทุกวันนี้ไม่ว่าพาวจะไปไหนไปสระผมไปกินก๋วยเตี๋ยว น้องพาวเนี่ยพี่กินวิตามินซีน้องพาวด้วยนะ แต่ว่าพี่เปิดมายังไม่เจอทองเลยสักอัน <laughs> จะบอกว่า เขาใส่ทองให้จริงนะ แต่วันหนึ่งอ่ะพอส่งของเป็นล้านกระปุกนะคะ ต้องบอกว่าเราขายกันเยอะมากนะ ทองที่ใส่เนี่ยใส่ไปรอบที่แล้วจำหมื่นกระปุกเนาะ แล้วก็กำลังจะใส่เพิ่ม1กระปุกนะคะ ส่งทองไปที่โรงงานให้โรงงานเริ่มบรรจุแล้วดังนั้นวันนี้ถ้าคุณพี่ซื้อก็ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นทองอยู่แต่ถ้าให้พาพูดตรงๆก็คือมันเป็นเรื่องของดวงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ทุกกระปุก ใส่บางกระปุกก็ไปลุ้นเอาว่าได้ไม่ได้ แต่ก็ได้ลุ้นนะอีก 10,000 ชิ้นนะคะ ก็เขย่าเขย่าดูก็เอาว่ามีทองหรือเปล่าแต่ถ้าวันนี้ใครอยากลองกินลองเลยค่ะวิตามินซีต้องแบรนด์นี้เท่านั้นถึงกินแล้วเห็นผลนะคะ Bio Multi C Mix ค่ะพีชองุ่นส้ม2แถม1 980 บาทเท่านั้นจ้านี่ขายไม่ดีจริง จะส่งเยอะขนาดนี้เหรอดูเอาแล้วลังใหญ่ๆเบิกเบิก จัดเลยพี่คุ้ม